สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่นครปฐมอีกแล้วนะ อยู่กันที่โครงการบ้านพอเพียงดุสิตาสองนะครับ แม่ครับวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็มาดูบ้านสิคะไป
รู้รู้สึกไงบ้างวันนี้
จากหลังเล็กๆดูมันใหญ่มาก
เริ่มใหญ่ขึ้นเลยใช่ป่ะ
ใช่
อ่ามาโอเคครับผมตอนนี้บ้านเรานะครับ
มามา
ก็ก่อขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เริ่มขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าบ้านแม่สิ่งที่แปลกตาที่สุดนั่นก็คือ เรามีรั้วสีเขียวนะครับ ที่เป็นต้นไทรนะครับ ตลอดแนวเลยใช่ไหม
ต้นไม้ของเรา
เนี่ยอาปลูกให้นะครับ
แล้ว
อ่ามา
แล้วอีกอย่างเรามีบันไดขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่แม่อย่าเพิ่งไปรอดูนี่ก่อน
ดูอะไร
เดี๋ยวเรามาดูจากหน้าบ้านก่อนดีกว่าแม่นะครับ หน้าบ้านเนี่ย ห้องฝั่งนี้คืออะไร
ห้องครัว
ห้องครัวเราขยายเพิ่มนะ นะครับ แล้วก็มีบันไดขึ้นแล้ว
ใช่
แล้วฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องนอน
ห้องนอน
ครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ ระวังเลื่อยครับแม่ นี่นะครับบันไดของเราก็จะมีทั้งหมดสามขั้นนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปดูเลยตอนนี้ช่างก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับนี่สวัสดีครับพี่ ครับผมไอ้ช่างลุงของเรานะครับ เป็นไงบ้างพี่สถานการณ์ดีขึ้น ก่อขึ้นมาก็เป็นรูปเป็นร่างนะพี่นะ ครับผมไวมากนะครับ ทีมนี้ทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งไหนแม่เข้ามาปุ๊บเราเข้าห้องนอนก่อนดีกว่า
มา
จะนอนอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ก็ว่า อ้าวมา เดี๋ยวดูเลยนะครับ ตอนนี้ห้องนอนของเราก็ติดวงกบประตูแล้วนะครับ เป็นไม้ด้วยนะ
ใช่
บอกเลยไม่ใช่พลาสติกนะครับ อ้าวมามาดูกัน ก็ห้องนอนฝั่งนี้ก่ออะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ฉาบนะครับ ก็คือเริ่มเก็บงานแล้วนะฮะ
นี่
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าอย่างที่บอก
หน้าต่าง
หน้าต่างบานใหญ่นะครับ แล้วตอนนี้เขาผ่าแล้วนะแม่ผ่าเตรียมวาง ท่อวางปลั๊กไฟแล้วนะครับ
ใช่
แล้วริมนี้ริมนี้มีปลั๊กไฟไหม ยังไม่มี
มี มีเหมือนกัน
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบานกระจกนะครับอ่ะอัปเดตห้องนี้ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ก็เดิน
สายไฟ
สายไฟวางท่อมาแล้วนะครับ โอเค ห้องนี้ถือว่าใหญ่นะแม่นะ ที่พ่อบอกไง เดี๋ยวเราจะหันหัวไปฝั่งไหน อ่า ออกฝั่งนี้ตกฝั่งนี้อาจจะหันหัวเตียงไปฝั่งที่แม่ยืนอยู่
อ่ะ
นะครับทิศตะวันออกได้อยู่นะแม่นะ แล้วก็เดี๋ยวมุมมุมฝั่งข้างหลังพ่ออาจจะเป็น ตู้เสื้อผ้าเล็กๆหรือเปล่า แต่แบบเอาที่ที่อินเด็กหรืออะไรแม่จำได้ว่าที่แบบมันเจาะยึดอะแล้วก็ทำเป็นเก๊ะเล็กๆอะ
อ๋อได้
มีราวแขวนแค่แบบง่าย ๆนะครับ
อ่าอ่า
แค่นี้พ่อว่าโอเคแล้วนะ
ได้
สำหรับห้องแค่นี้นะ แล้วก็ตัวฝ้าเนี่ยจะยกสูงมากนะแม่
ใช่
อ้าวไปแล้วเดี๋ยวจะมีผ้าวงผ้าม่าน แต่ว่าตอนนี้อาจจะเห็นคร่าวๆประมาณนี้ น่าจะรออีกประมาณสักสองเดือนแม่เข้าที่เข้าทางแน่นอน
มาห้องพี่ฟิล์มกับน้องฟิล
มาดูห้องพี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับ นี่วงกบของเราก็จะเป็นไม้แล้ว แล้วตัวบานประตูก็จะเป็นไม้นะครับโอ้โห ห้องนี้กว้างใหญ่เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูปลั๊กไฟก่อนแม่
นี่ไงปลั๊กไฟ
นี่นี่นี่จะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้หนึ่งชุดนะครับ อาจจะมีโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆให้เขาตรงนี้
อ่า
แล้วทีนี้ห้องเนี้ยแม่ก็หันหัวไปทางนี้เหมือนกัน
หัวเตียง จะหันทางนี้เหรอ
ใช่ที่ต้องตกหมดเลย หรือหรืออาจจะหันไปทางที่แม่บอกเราก็ดึง
หันไปทางนี้ก็ได้เพราะว่าเตียง
แล้วก็ดึงสไลด์ออกมา
แล้วดึงสไลด์ออกมาอย่างนี้
แล้วก็นอนกันสองคน
ใช่เพราะว่าเตียงที่เราสั่งให้เขาอ่ะมันจะเป็นกึ่งสองชั้น
อ่าฮะ อาจจะหันหัวทางนี้แล้วสไลด์ออกมา
ได้หมดหัน แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสวยสำหรับคนสไลด์ไงมันจะติดประตู
อ่า โอเค
เอาหัวมาทางนี้แล้วสไลด์ไปนี้แล้วก็น้องฟิวก็จะมองไปฝั่งนู้นได้
อ่า โอเคได้ครับ
อ่าฮะ
ห้องนี้ทำเสร็จแล้วสวยเนาะ
ก็ประมาณนี้ ใช่แล้วห้องนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วยเป็นเซตเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ววันนั้นที่ที่เราสั่งมาใช่ไหมอาจจะอยู่มุมโน้นหรือเปล่า
ใช่ ใช่ไว้มุมโน้นพ่อโต๊ะเครื่องแป้ง
โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า แล้วชุดเตียง
แล้วก็ แล้วก็โต๊ะหัวเตียงก็มีวางโคมไฟ
อืมอืม
มีอันหนึ่ง
โอเค
ค่ะ
แล้วก็พอไปดูฝั่งนี้แม่ดูดิโหลมแรงมากนะครับโอ้ยโอเอซิสฝั่งโน้นมุมนี้สวยมากเลยนะแม่
ใช่คือเอาหัวมาทางนี้แหละพ่อแล้วก็สไลด์ออกมา
อ่าฮะ
แล้วก็มีโคมไฟให้เขาเราโคมไฟจะไว้ฝั่งนี้ก็ได้
นี่อาจจะวางตรงกลางเลยก็ได้นะแม่นะ
ใช่ก็โคมไอ้ที่วางโคมไฟของเราอ่ะวางไว้ตรงนี้ก็ได้อ่าฮะ
เดี๋ยวดูก่อนนะแม่ ไม่แน่ตำแหน่งตำแหน่งอาจจะหันหัวไปทางโน้นก็ได้นะ แล้วน้องสไลด์ออกมาฝั่งนี้ คือเนี่ย ออกตกเหนือใต้ ห้ามหันหัวไปทางโน้นฝั่งเดียว
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เขาคิดกันดูแล้วกัน เออว่าเขาอยากนอนกันยังไง
อ่ะฮะ ลองเอาเตียงมาก่อนตอนตอนเตียงเข้าอ่ะให้เขามาดูด้วย
อืมอืมอืม
อืมว่าเขาจะหันไปทางไหนเพราะว่าไอ้ตัวสไลด์อ่ะมันต้องล็อกไง
ได้ ใช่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 ครับ ห้องนี้สวยมากเลยนะแม่
ใช่
เป็นที่อิจฉาของพวกเรา <laughs> ใช่ป่ะ
เขาจองกันแล้วอ่ะ
โอ้ย
จองไม่ทันดูสิ
เซ็งมากเลยเนี่ยโอ้
แล้วตรงข้างล่างเราจะปลูกต้นไม้ใช่ไหมพ่อ
ย ใช่ครับ
นี่
กั้นหมดเลยนะครับ
ระเบียงเรายาวถึงนู่นเลยนะ
ใช่ครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของพี่ฟิล์มแล้วตรงนี้ยังมีสวิตช์ไฟแม่เข้ามาเปิดปิดอยู่มุมนี้อีก
อ่าฮะได้
เปิดประตูปุ๊บนะเปิดได้เลยนะครับ เพราะประตูเปิดปุ๊บมันจะผลักติดกำแพงฝั่งนี้แม่
อืม
ใช่ครับ สวยมากเดี๋ยวแพนให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ห้องนี้ไม่เล็กนะครับสี่คูณสี่เลยนะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับ นี่เลยอ่ะแล้วก็ไม่เดินหายไปไหนอ้าวไม่เดินเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มุมเดิมตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างมาแล้ว
มุมนี้เราจะวางโต๊ะ
ไม่วางตรงนี้เลยใช่ครับ
โว้ยวางตรงนี้อ่ะ แล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็นั่งมองข้างนอก
ใช่ แล้วแอร์เราจะอยู่ตรงนี้ข้างบน เราปล่อยแอร์ผ่านแล้วมันจะเย็นทั้งหมด แล้วก็
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตู
แล้วก็มีระเบียงระเบียงเราเป็นรูปเป็นร่างแล้วแม่
แต่ตรงนี้เราจะมีประตูเปิดออกไป
ใช่ ก็จะเป็นเชอร่า
อันนี้คือระเบียงของเรา
แล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีเป็นเหมือนแบบ เป็นที่วางแก้วน้ำด้านนอกแล้วห้อยขา
ใช่ ยก ยกขึ้นมา
ใช่ครับ โอ้เฟี้ยวอ่ะ
ใช่
สวยแล้วเสร็จห้องต่อไป
ห้องครัวกับห้องน้ำ
เดี๋ยวตรงนี้ห้องรับแขกเราจะอยู่ตรงนี้โน่นไงที่เขาเริ่มแบบทำปงทำปลั๊กไฟเข้ามาแล้วนะครับเดินปลั๊กมาละ
ใช่
ดีมากๆใช่ครับแล้วมุมนี้จะเป็นชั้นวางทีวีละ
ไอ้ตรงนั้นจะวางโซฟา ใช่
นะแล้วก็มีบาน แล้วเสร็จห้องต่อไปจะเป็น
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็คือห้องนี้ กั้นถึงตรงไหนแม่
กั้นถึงตรงนี้ ห้องใหญ่นะ
ถึงตรง ใช่ครับก็คือมองเข้าไปตรงนี้จะเป็นกระจกละ แล้วก็ชักโครกจะยืนอยู่ตรงที่แม่ตรงนั้นวางนี้แล้วตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำเป็นห้องกระจกเล็กๆกั้นตรงนี้จะเป็นห้องไม่ใหญ่นะแต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับ
โอเค พอได้อยู่
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ส่วนที่แบบต่อเติมเพิ่มนะครับ
อันนี้อันนี้ห้องส่วนตัวแม่
ครับห้องส่วนตัว
ใช่
นอนห้องนี้เหรอเราอ่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นห้องครัว
ใช่ค่ะ
จริงๆห้องครัวก่อเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นกระจกสีก็เฟี้ยว
ใช่ใช่ต่อเคาน์เตอร์แคบ ไม่ต้องเอาตัว L ก็ได้นะ
ไม่เดี๋ยวพี่หนุ่ยบอกว่า อ่ากั้น L มาเลยกั้น L มาเลย
งั้นก็ตู้เย็นไว้นู่นเลย
หรือไม่ก็เป็นตัว I ก็คือยิงยาวมานี่เลยแม่ แล้วก็อาจจะตู้เย็นวางไว้มุมนี้หรือเปล่า
อ่ามุมนี้ดิ
เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงว่ามันจะกินพื้นที่เราหรือเปล่า
งั้นก็ กั้น
ลากยาวมาเลยแล้วตรงนี้ตู้เย็น
ยาวถึง ยาวถึงนี่ ลดตรงนี้ตู้เย็น
ยาวสุดนี่เลยใช่ไหม
อืม
เราต้องเราตู้แขวนอยู่ข้างบนตรงนี้ก็ปล่อยโล่ง
อ่าระหว่างตู้เย็น
แล้วตู้เย็นอยู่นี่ โอเคก็ได้นะ
ใช่ ก็ได้ ก็ประมาณนี้ก็ได้
อืมอืมอืม
ยาวเลย
จริงๆอ่ะถ้าจะให้สวยนะแม่แบบขวางใช่ไหม ขวางแล้ว แล้วเวลาเราถ่ายคลิปไงมันยืนได้หลายแต่ช่างเออที่นี่เราทำไว้อยู่เผื่ออาจจะไม่ได้ทำแม่พาครอบครัวที่นี่อาจจะทำก็ได้เดี๋ยวต้องมาดูมุมอีกทีหนึ่ง
อ่าได้ได้ดูอีกที
เนาะ อ่ะโอเคป่ะ ก็นี่แหละบ้านเราก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่
ถือว่าสวยนะ
สวย
วันนี้มาอัปเดตให้ดูกันนะครับก็โอเคอยู่ไม่เดินชอบไหม
ชอบสิ
ตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์
อนาคตอาจจะมาอยู่นี่แล้วก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างที่เราคุยคุยไปหลายๆคลิปเราบอกว่าเราจะทำชั้นเดียวแต่
เราจะทำสองชั้น
สองชั้นแล้วใช่ สูงขึ้นไปเลยแล้วก็ ไม่รู้เลยต้องมาตามดูอ่ะเออเหมือนหลังเนี้ยตอนแรกก็ลังเลอยู่นะว่าสวยหรือเปล่าแต่ออกมาตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อ่าว่า หลังแรกเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะที่จริงอ่ะตรงเนี้ยไม่ใช่ห้องครัวนะ
ใช่
อันนี้เราต่อมาใหม่นะ
อ่าเป็นจริงๆตรงนี้เป็นที่โล่ง
ใช่ค่ะ
เราเพิ่มเข็มมาปุ๊บขยายออกมาก็ได้ห้องหนึ่งก็ประมาณ สี่เมตรได้ตรงเนี้ยคุยกับพี่หนุ่ยแล้วทางบันไดขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวตรงนี้เราจะปลูกต้นไม้ให้ลู่ๆขึ้นมาเลย
ปลูกต้นไม้ แล้วตรงนี้เราจะมีป้าย
Happy Channel นะครับเป็นป้ายไฟหลากหลายสีเลยนะสวยๆนะเป็นหลอดเลย
โอเค เป็นสีรุ้งเลยไหม
อืมไม่พอเปิดปุ๊บมันก็จะเป็นรูปโลโก้แล้วขึ้นมาสวยมากตอนกลางคืน
โอเค
แล้วฝั่งโน้นต้นไม้เราแบบโหเขียวแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าให้เสร็จจริงๆนะพ่อมองอ่ะน่าจะอยู่ประมาณช่วงกลางปีหน้า
หรือไม่ก็ช่วง summer
เลยเลยแม่
ถ้าอยากจะให้เขียวๆจริงๆอ่ะสัก
ฝนหน้า
อ่ะ
เพราะว่าในส่วนเนี้ยเดี๋ยวกุมภาก็น่าจะเสร็จแล้ว ตกแต่งเสร็จหมดแล้วแหละบ้านเนี่ย
อืม
แต่ข้างล่างไง
ใช่ คือต้องรอข้างล่างให้เสร็จก่อนเราถึงจะปูหญ้า
ปูหญ้าใช่ครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ยังไงก็ติดตามดูกันด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตเรื่องบ้านให้ดูบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้งั้นพวกเราไปแล้วบาย
บาย